ได้ไงวะยามอ่ะดูดิไป แล้วพ่อรู้ได้ไงอ่ะว่าป้ายทะเบียนมันสลับได้
คือผมเป็นคนช่างสังเกตอยู่แล้ว
แล้วถามในมุมของรอพอก่อนว่าไอ้ป้ายทะเบียนสลับได้แบบนี้เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ของจริงปะ
ไม่เคย
ครั้งแรกปะ
เคยครั้งแรก
แต่เคยเห็นคนเขาพูดไหมว่ามันมีป้ายทะเบียนสลับได้
เคยเคยเคย
นี่นะขนาดเราเนียนที่สุดแล้วนะยังจับได้นี่คือการเป็นรอพอของจริงว่ะคือได้ยินได้ยินเสียงแล้วว่าไง
ผิดสังเกตได้ยินเสียง
ผิดสังเกตเหรอข้างหน้าคนนี้เหรอ
ใช่ครับ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ยึกยักยึกยักนิดนึงเลย
เอาเว้ย โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ ดูไปแล้วว่าการใช้งานป้ายแบบแบบนี้มันผิดกฎหมายถูกป่ะคราวนี้จะบอกถึงตำรวจกับประชาชนทั่วไปว่าวิธีการดูรถต้องสงสัยอะว่าติดป้ายทะเบียนแบบนี้มันดูยังไงอย่างแรกคือป้ายทะเบียนแบบนี้มันจะมีน็อตอยู่บนนี้สองตัวเห็นป่ะมีน็อตแล้วก็มีบานพับเห็นป่ะบานพับอยู่คือเรากดอย่างเงี้ยดูนะเห็นป่ะมันคือบานพับเห็นป่ะ มีบานพับมีน็อตสองตัวดูง่ายๆเลยกรอบวันนี้มันจะหนานิดนึงไม่ได้หนามากเนี่ยประมาณนิ้วชี้เห็นป่ะมันหนากว่าปกติแต่ก็ดูยากนิดนึงว่ะมันก็ไม่ได้หนามากนะเห็นป่ะแต่หลักๆคือเห็นแน่ๆคือน็อตสองตัวกับบานพับตรงนี้ดูออกเลยว่ามันเป็นป้ายทะเบียนที่สลับได้ไปอีกอันนึงดูข้างหลังอันนี้ดูง่ายเลยมันจะบุ๋มลงไปเห็นป่ะเนี่ยบุ๋มลงไปลึกเลยเนี่ยประมาณเนี่ยเท่านี้ข้อนึงเลยบุ๋มขนาดนี้เลยนะข้างๆหนาปึกเลยเนี่ยอันนี้หนากว่าข้างหน้านะหนาเยอะเลยนี่หนาเยอะนี่ประมาณเป็นนิ้วอ่ะแล้วก็ได้เห็นมีบานพับเหมือนกันเห็นป่ะมีบานพับเหมือนกันนี่นะ นี่เป็นผ้าผ้าสีดำนะผ้าสีดำ โอเคนะ
เดี๋ยวเรามาดู mechanic การทำงานป้ายทะเบียนพวกนี้กันเลยนะครับผม อันนี้เป็นแบบผ้าม่านเนาะ ก็จะมีมอเตอร์คอยควบคุมรางม่านนะครับ ให้ขึ้นมาปิด กดปุ๊บม่านก็จะขึ้นมาแค่นี้เราก็แบ่งแผ่นป้ายทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวสลับป้ายนะครับ ก็จะมีแผ่นป้ายสองฝั่งให้เลือกนะครับผม นี่ mechanic โง่มากเลยนะครับ ก็ใช้สายไฟสองฝั่งเข้ามาขั้วบวกขั้วลบ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ทุกท่านดูกันเลยนะครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไง ข้างในก็จะมีกาวนะครับสำหรับการกันน้ำนะครับผม มันค่อนข้างกาวที่จะเหนียวนะครับ โอเค แกะได้แล้วครับผม แกะมานะครับก็จะเป็นเฟืองทดอยู่ข้างในนะครับ เห็นไหมครับนะเห็นไหมว่าสายไฟเนี่ยมันจ้ำมาแค่เอาเหล็กมาถูกันเฉยๆเลยนะครับ ก็ถ้ามันช็อตมาทีก็จะไหม้รถได้นะครับ เฟืองตรงนี้ก็จะเป็นการทดสำหรับการหมุนป้ายนะครับ เนื่องจากมอเตอร์แรงมันน้อย ก็เลยต้องทดเฟืองเพื่อให้มีแรงพอที่จะหมุนนะครับ
เราทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นข้อสังเกตเพื่อให้บุคคลทั่วไปมีความรู้ว่ารถที่เป็นแบบนี้อยู่ให้ห่างออกให้ห่างเลยเพราะว่าต้องมีมิจฉาชีพอยู่รถคันนี้แน่นอนผมบอกไว้เลยครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นประโยชน์และความรู้กับประชาชนทั่วไปกับตำรวจไม่ได้เป็นคลิปที่ทำขึ้นมาเพื่อให้คนทำตามครับบอกไว้ก่อนนะคลิปนี้แล้วเราเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่แชร์ออกไปแน่นอนคนได้รู้ว่าวิธีการดูรถแบบนี้ดูป้ายทะเบียนแบบนี้ดูยังไงคลิป เอ็ม โฟร์ ทำขึ้นมาเป็นคลิปที่จำลองเหตุการณ์ขึ้นมาไม่ใช่เรื่องจริงนะผมบอกไว้ก่อนนะแต่คนที่ไปทำตามแบบนี้หรือคนที่ทำป้ายทะเบียน เอ็ม โฟร์ แบบนี้คุณรู้ไหมว่ากฎหมายของเขาปรับเท่าไหร่ข้อหาปลอมแปลงทะเบียนก็คือว่าจำคุกห้าปีปรับ หนึ่งแสน บาทนะผมบอกไว้ก่อนนะคนที่ทำแบบนี้อยู่ใน เอ็ม โฟร์ คุณโดนจำคุกห้าปีปรับ หนึ่งแสน บาทนะระวังเอาไว้ให้ดีสำหรับคลิปมีประโยชน์แบบนี้ดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์สยามกูรูสวัสดีครับ